แก้มบุ๋มตอบชัดมีแฟนรวยทำไมต้องทำงาน ถูกใจกันทั้งโซเชียล เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวนางร้ายหน้าสวยสำหรับแก้มบุ๋มที่ทั้งสวยและขยันมากๆ แถมมีข่าวดีที่แฟนหนุ่มนักธุรกิจทายาทเจ้าของโรงพยาบาลดัง อย่างหนุ่มพีทเพิ่งคุกเข่าขอแต่งงานสาวแก้มบุ๋มไปเมื่อไม่นานมานี้และเมื่อไม่นานมานี้เองวันเกิดของสาวแก้มบุ๋มที่ผ่านมา พี่พีทว่าที่สามีก็เปย์ไม่หยุด โดยการซื้อเพชรชุดใหญ่ 29 กะรัตตามจำนวนอายุของสาวแก้มบุ๋ม แถมยังมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้แฟนๆ อิจฉากันยกใหญ่ ล่าสุดก็ไม่วายดราม่า ขณะที่สาวแก้มบุ๋มไลฟ์สดขายของอยู่นั้น ก็มีชาวเน็ตได้เข้ามาถาม สาวแก้มบุ๋มว่ามีแฟนรวยทำไมยังต้องทำงาน ทางด้านสาวแก้มบุ๋มก็ได้รีบตอบว่าหนูมีแฟนรวยค่ะ แต่หนูไม่ได้ขอเงินแฟน ที่บ้านพ่อแม่มีตังค์แต่หนูไม่ขอกับพ่อกับแม่ แล้วถ้าการที่เราไปขอพ่อกับแม่ พ่อกับแม่จะรู้สึกยังไง ในเมื่อที่ลูกสาวเราอายุ 30 กว่าแล้วอะแต่ว่าวันนี้ยังเดินไปแล้วบอกว่าพ่อหนูมีปัญหา แม่หนูมีปัญหา เขาจะสบายใจไหม ถามว่ามีทรัพย์สินไหมก็มี รถเป็นชื่อหนู คอนโดเป็นชื่อหนู โน่นนี่นั่นเป็นชื่อหนู ขายหรอมันก็ไม่ใช่